แม่แหงานนี้นอกจากจะมีคุณพ่อคุณแม่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยแล้ว ก็เป็นไปตามคาดละค่ะหวานใจของหนุ่มบรู๊คดนุพรปุณกันนางเอกเคโรกบสุวนันท์คงยิ่ง ก็มาในงานรับพระราชทานปริญญาบัตรมหาบัณฑิตคณะรัฐศาสตร์สาขาการจัดการการเมือง จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงในเช้าวันนี้ของหนุ่มบรู๊คด้วยนะคะแม่แห่ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มคนขยันที่ใฝ่ศึกษาหาความรู้จนสามารถคว้าปริญญาโทมาได้เป็นใบที่สองทำเอาสาวกบชื่นชมและทึ่งในความสามารถของหวานใจแบบสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชม
เก่ง <laughs> ก็เก่งค่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็ อืมต้องทำงานอย่างอื่นไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเก่ง
ตลอดเวลา แล้วพี่บุ๊คก็เคยเชิญชวนพี่กบแบบเรียนอีกสักใบไหมอะไร
ก็แล้วแต่น้องเขาครับ ถ้าน้องเขาว่างก็ก็อยากให้มาเรียนนะครับ เพราะว่าก็ก็ถ้าว่างก็มาเรียนก็ดีเป็นประโยชน์กับตัวเอง
แม่แห่เรื่องเรียนเป็นเลิศแล้วเรื่องความรักล่ะคะ ที่มีหมอดูออกมาทำนายทายทักว่ากบกับบรู๊คอาจเลิกกันในปีหมูนี้ รู้สึกยังไงกันบ้าง
เชื่อว่าชีวิตคนเราเราสามารถกำหนดเองได้ค่ะ แล้วก็ตัวกบเองยังไม่รู้เลยอะค่ะ ใครจะมารู้ดีกว่าตัวเราอะค่ะ
ยิ่งฟันอีกว่าแบบ จะมีอุปสรรคเรื่องทางด้านผู้ใหญ่อะไรเงี้ยพี่ตรงนี้พี่บุ๊คมองยังไง
เขาก็ดูแบบนี้ทุกปีอยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติครับก็ไม่เป็นไรอะครับ
ปริญญาชีวิตคู่จะเมื่อไหร่ดีคะ
อะไรนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
ปริญญาชีวิต
ก็ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
สักพักนี่อีกนานไหมคะพี่บุ๊ค
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่